ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับทุกคนวันนี้เราก็มา ซ่อมรถสีนะ โอเค ช่างใหญ่เรา
อืม
เก็บยศเลย ไปมาตะกินยางที่
มัด อย่าง
ปากสายเอาปากสาย ปากสาย
โอ้ย
แต้มซ่อมบำรุงทุกคน
อ้อมเศร้า
นี่นะปากสายคนของนี่
มันจะขาดออกจากกันหมดแล้วนี่
สายจับ สองตัว
ซ่อมแซมหลายจุด รถยี่สิบกว่าปีเลยครับ มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง อืม
เรารถใน เคยได้จับ ไม่ว่ามันถือขวดเหล้ามาขวด
เอาแต่เศร้าเลยบ่
ว้าย
เนี่ยต้องซ่อม
สองมือสองคืนเลยเมา
เมาใส่เมื่อวาน
ก่อนนี้บ้าน
บำรุงรักษาซ่อมดูแลเอาครับพี่น้องนี่
เรื่องวัด
เลาะเชื่อมจุดเล็กๆมันแตก
เรื่องอะไร ตกใส่
นี่
หน้าหวยหมด
เออ
ดูแล
เที่ยง
มันแตกไป
เรื่องว่า
ตัวนั้นก็เมียนนะฮะเผาเผากลางไอ้โค
ป่าเขาวัด เมา
ไอ้บ่แม่นโคกลางคัดซี่เนาะคัดซี่กลางของ
ลงไป รถ ไถไปจม
ของโครงรถสี
ย่างขึ้นมาลูกกินข้าว
มันเกิดการสั่นสะเทือน
กันย่างมีแต่ขวดเหล้าอยู่
มันก็ทำมันแตกเหล็กเหล็กเหล็กร้าวเหล็กแตก
โอ้ย ใส่ลงไปก็ซื้อไปเห็นเนาะ ใส่ลงไปก็ซื้อไป เรือกับป้าไว้หั่นแหละมีตลอด
นี่ ได้ ได้ยอดมันมาฮอดแล้วบ่ โอ้ย ห่วยเศร้าหนาขวดเหล้าทางมาทางมามันก็ขวดใหญ่เฮ้ยโว้ย บ่อยู่เลยว่า อยู่ฮอดหน้านี่เมาได้นี่วะ ไปฮอดหน้าวะนี่บ่
คือมัน ได้เซอร์วิสครั้งใหญ่พี่น้อง อืม
สีให้ก็จะมันแล้วสนุก
ได้เทื่อหนึ่งมันก็อยู่ได้ดนครับ อืมก็ได้ดูแลแบบนี้แหละ
สีให้ก็จะมันแล้ว
ก่อนเฮาก็ได้
สีไปสีไปสีมาว้ายแห้งคลือไปลายเลยบ้านแตกไปลายเลย
ซ่อมกันเองเฮ็ดกันเอง อืม
ก็ค่อยสีค่อยสีผัด ค่อยสีผัดเป่านั้นบอกบ้าน เป่าเฟืองเป่าข้าวรีบบอกบ้านนี่ค่อย เร่งขึ้นมาสั่นแห้งบ้านนี่ มันสิไปหลาย โอ้ยผม
เจอสองแก้ว
บ่ได้รถใหม่จอด
หน้าเครื่องพี่น้อง
โอ้บ่ได้รถดีจอดจักปีสะดอก
อีซูซุ
มีแต่รถฮะ
ยี่สิบกว่าปีได้แล้ว
ช้างมันจอดที่ไว้
อืมใช้งานแบบหนักหน่วงอยู่นะนะคันนี้นะ
นี่แน่ ฤดูกาลเลย จะได้ไปจิกไปซ่อม
เออมันก็เป็น
ไม่ได้จอดดีๆจักปีนี้สะดอก
มันจะไปสวยๆไปก็ได้ดอก
อีกจักมื้อสองมื้อนี่ก็นั่นดอก มื้อสองมื้อนั่นแหละเบาไปดอก วันยี่สิบสามยี่สิบสี่มื้ออื่น ยี่สิบห้าก็หยุดละ
อันนี้พัดลมพี่น้อง เฮ้
ขาดน้ำมัน ใส่หน่อยเดี๋ยว
โอ้ยมันร้านขี่เครื่องมันตกลงเที่ยวใหม่ครับมัน
ขาดน้ำมัน ยังหดควันลงน้ำนี่นะ
อ๋อ
ตาบ่ได้ นี่แหละโอ้ยขี้เสื่อมเด้งออกเองครับจักแม่น
ที่เปลี่ยนอยู่สายน้ำมัน
มันออกมาพี่พร้อมตัวนี้
คือกันยังวะ ว่าผม
แม่นบอก อันนี้นำแม่นอะไร
ตั้งแต่ปีกายเลยเนี่ยค่ะ ทีนี้ก็มาลืมข้าวแล้วก็แล้วไปเลย เห็นปีกายในตกใจว่าท่าน
อ่ะ
แล้วไปแล้วแล้วไป
แล้วปีนี้ เชื่อมมันแล้ว
เชื่อม
เชื่อมยากอยู่
อืม
เนาะมันแคบเลย
แคบ
ใครจะมีช่างใหญ่พี่น้อง <laughs>
มันแคบ
โอ้บ่ย้านควันเลยเหรอรุ่นนี้ <laughs> สู้คักแท้
โอ้ยควันก็เรียกจากไหน
เสื่อมว่า
มองมันคับแคบเนาะ
ตัว เองก็สร้างในร้านผมด้วยว่ะ
โอ้ยขนาดว่าเขาเชื่อมของเขาตลอดเนาะ
อืม สร้างในร้าน
โอ เค
เสื่อมโครงเสื่อมหลายจุดอยู่พี่น้องหม้องนี้มันเป็นสิบเป็นซาว หม้องใดก็มีแต่หม้องแตกหม้องร้าว อืมตามอายุการใช้งานครับ อืม
เอาไว้พ่อเด้อเจดูสิ
อันนี้ก็ใกล้แล้วล่ะ ตัวนี้ก็ต้องได้ขัน ตัวนี้ก็น็อตรุดเลยนะครับปกติมันก็ที่มีหอยแต้มมาแต่พุ่นละข้างในพุ่นละ ใบพัดพัดลมก็ได้เอามาเคาะมาซ่อมพี่น้องมันมัน มันสั่นหลายมันจนมันน็อตมันคลาย อืม
ส่วนมากมันเป็นน้ำใบแหละมันคดน้ำใบตัวข้างในนี่บ่คด รอบวิ่งมันบอนสะดุดแล้วมันก็บ่สั่น
โอ้มันมันโคตรมาแล้วมันเลยมาตีตัวนี้แม่นบ่
มันคดแล้วมัน รอบมัน แล่นบ่นิ่ง
อืม
มันเลยพาหมูสั่น ที่แรกขาดคานใต้
เชื่อมอีก
ขาดคานใต้แล้วก็ฟืนสีเลย
เออ
โอ้นี่ห้อยลาวบ่ครับนี่ ปาดที่โธ่
ฟืนสีแล้วก็
นะทุกคน
หั่นหั่น
งาน งานคนเปลี่ยนงานงาน เริ่ม ได้เฮ็ดเราเฮ็ดมันแล้วโลด
แผลนี่คือใหญ่ใช่แผลนี่
ว่า อันนี้พอ
เล็กก็ว่าไว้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 เสริม เผื่อมันมีมองเสริมสนุก
อืมแผลนี้บ่เริ่มเทิมเลยแผลนี้ เอาพี่น้องลบมุมกล้องจะหน่อยเนาะ
โอ้มีน็อตอันนี้บ่คู่
เอาออกสักก่อน
โอ้
โอ้ น็อตอันนี้บ่ น็อตคันถ้อยเสียนี่บ่
บะแก เกียร์ก่อน
ขันว่าเบอร์สิบสี่บ่ได้เบอร์อีก
คานใหญ่เลยครับพี่น้องลาว
สะดุด สี
เออ ห่วย มันอยู่อยู่บ่ราคานะมันปานกะทิลงมา
อืม
เงียบ เงียบตัวนี้
เพื่อสิแล้วครับโดนอยู่ดอกพี่น้อง โอ้ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับนี่แหละครับผมรถอายุมันหลายแล้วก็ได้ซ่อมบำรุงแบบนี้แหละครับผมไปแล้วครับ